วันนี้หมอมีเคล็ดลับการใช้ชีวิตในหน้าร้อนให้สนุกมาฝากกันครับ ข้อแรกต้องรู้ที่มาก่อนว่าเราร้อนเพราะอะไร ถ้าอยากดับพระอาทิตย์หมอมียาอุทัยมาดับร้อน หอมสดชื่น ปลอดภัยทุกประการมาฝากทุกคน มาลองดูวิธีดับร้อนสำหรับหน้าร้อนด้วยยาอุทัยกันครับ ใส่ลงไปในน้ำดื่ม แก้กระหายได้ชะงัด นำไปใช้รดน้ำดำหัว ใส่แทนดอกไม้ หอมชะมัด ประหยัดค่าดอกไม้ด้วย เหยาะลงน้ำ เสกทำน้ำสับปะรด ใส่ปืนก่อนออกรบ ยิงไปที่ใคร จากศัตรูร้ายก็กลายเป็นมิตร เห็นไหมครับ ว่าหมอมียาอุทัยช่วยให้หน้าร้อนเช่นนี้ สดชื่นรื่นเริงจริงๆ ยาอุทัยหมอมีของดีๆที่มีหมอแนะนำ